ยไหล
เฮ้ย
แข่งเรื่องปัญญาอ่อนนี้
เออ
เลิกไม่ได้
บอกให้ตีแบบสบายใจเลย
โอ้ย
โอ้พี่มาช่วยแล้วแป้ง
ไม่หมายถึงว่า
โอ้โห
แปลงมาเลิกปัญญาอ่อนไม่ได้ไม่ยังก็พูดยังไม่จบเลย
โอ้
มาช่วยในเกมเนี่ยโดนหมัดน็อกไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่ โดนรถก่อด้วย
เชี่ยเยอะจังวะไอ้สัตว์กูตีไม่ตายไอ้เหี้ยมาต่อไอ้สัตว์แม่ง
โอ้ย
โอ้โหกูว้าไปแล้ว
เฮียกูเลือกตีไม่ถูกเลยสัตว์ โอ้โห เกิดมาตายเกิดมาตายเฮีย
จบปั้นเหรอวะ
เรื่องไม่ถูกว่าจะ ว่าใครจะฆ่าแป้ง
ทำไมไม่โชว์จบปั้นกูเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่
ไปท้าทาย
คนเยอะมากไม่โชว์จบปั้นพวกกูวะ
ท้าทายอำนาจ
อย่าเลยอยากเล่น
โอ้โหหมัดเข้ากูสามตัวพ่อมึง
โอ้โหมึงเยอะเพื่อนไอ้เหี้ยกูเจ็บแต่ตัวไอ้สัตว์
ก็เฮียโดนดาเมจเสริม
ไอ้เหี้ยถ้าเล่นนินน่าจะมันน่าดู
นี่ยา
ถ้าน้องพินกูไม่โดน nerf น่าจะมันดู
ไอ้เหี้ยไปนู่นตัวหนึ่งแจ็คเห็นปะ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงฆ่าอีดอกเนี่ย
เฮ้ยน้องน้องน้อง
กูเอ๋อกูเอ๋อกูเอ๋อ
น้องมิน้องมิ อุ้ยสะท้อนเอ้ยยี่ระเบิดหกหมื่น
ระเบิดฉันเอง
สุดยอด
ตีด้วยนะ
ชาบู
อย่าลืมตี
ตีละตีละ
เออตีด้วยนะแป้งตี
ไม่ใช่ยากี่นะ
เฮ้ย พลาดพิงนะพลาดพิงนะพลาดพิง
ก็จริงก็จริงก็จริง
อ๋อ ไอ้เหี้ยโดนสะท้อนไอ้เม่นตายเหรอเมื่อกี้หมัดอ่ะ
เกินเกินหมอหน่อยเกินหมอเกินหมอ
ไอ้เหี้ย
โอ้โดนล็อกหวยน่ะ
ไอ้เหี้ยกูเล่นอย่างเดียว กูไปทำเหี้ยอะไรคงข้างทั้งนั้น ไป
เรื่องมึงดิเหี้ยมึงไม่ต้องใช้ข้างไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรกูเล่นต่อยหมอยสัตว์
อ๋อโอเคโอเค
พี่ลงมาปั้นแรกก่อนนะปะวิ่งกับปั้นแรกก่อนนะ
มึงยัง
โอ้โหท็อป
ไม่ได้ท็อป กูโดนหยุดกู
ยอมแพ้ได้แต่ตาที่สองก็อันแรกอ่ะ
กูแบบทีเดียวทีเดียวล้มทีเดียวล้มพี่
ตอนนี้อันแรกคือคือคือการเพอเจอแล้วอ่ะตอนเนี้ย
กูยอมแพ้ไปนานแล้ว
เออ
ได้กูจะกูจะพยายาม
เดี๋ยวเอาส่งมา
เออ
กูพยายามว่ะ
เออ
แต่ตัวแต่ตัวไก่มันเยอะดีนะวันนี้
เออตัวไก่มันก็เยอะดี
โอ้โหเหี้ยเออได้ทีเดียว
มีทั้ง
ปอมึงไม่ไหวหรอกปอ
กูรู้สึกว่ากูก็ฆ่าไปเยอะมึงฆ่าได้ห้าตัว
แม่ทัพเข้าบ้านแม่ทัพเข้าบ้าน เร็ว
ไอ้แค่อีกกึ๊บเดียวเนี่ยไม่ติดไว้สัตว์
โอ้ยโดนลุม
ยิงอยู่
จะข้างแล้ว
แสงทำไอ้เหี้ยโอ้โหข้างกู
ใจเย็น
ไปแล้วไอ้เหี้ยข้างกูไอ้สัตว์เอ้ย
มันหมอหน่อยที่กูอ่ะ
กูว่ากูจะไม่ทำไอ้เหี้ยพอกูทำปุ๊บอีอีดอกนี่มาทันทีเลยไอ้สัตว์
ที่กูตีว่าป่าไม่โดนเลยว่ะสัตว์
เดี๋ยวมา มาตายเลยกู
พี่จะทำแดงแป๊บ
สองหมื่นแปดตาย
เฮ้ย โจไอ้เหี้ยเอ้ยโจไม่ตาย
เหี้ยตัวกูถอยหลังรัวๆเลย
โอ้ยเหี้ยแล้วกูตายก่อน
พี่โซไล่เตะเธอดูป่ะเนี่ย
มันได้มีโอกาสได้เตะไหมเนี่ยประเด็นเนี้ย
มึงถามว่ามึงโอ้โหมึงจะเตะใครเหี้ยเต็มไปหมดไอ้สัตว์ละลานตาไอ้เหี้ย
เข้าไปลวงได้
หลวง
ก็จะทำข้างไว้ดีเว้ยที่เรามีหมอแปดตัวปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้เฮียติดปรสิตเงา
โอ้ยมิโก
มันวิ่งเข้ามาแล้ววิ่งออกมาทำไมวะไอ้เหี้ย
สวยมากปั๊บ
แหมกูจะแดง
ดาบดาบดาบ
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไปหวันแล้วกูปานครบไปหวันไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งเอ้ยคุย
สู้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 เดี๋ยวแต่แต่แล้วปั้นอ่ะ
มันมาหรือเปล่า
แตกแล้วกูเครือบกูตายหลายที่แล้ว
จะแต่
ไอ้เหี้ย
ปรสิตช่วยหน่อยดิไอ้เหี้ยปรสิตช่วยหน่อยเออ
ไอ้เหี้ย
แม่งเขาจิ้มสักทีนี้เดินผ่านมันก็จิ้มสักทีนึงแล้วค่อยปิ้งผ่าน
กูเล่นต่อยหมอย
อ๋อเหรอ กูไม่คิดไม่คิดว่ามี คืออีกนิดเดียวอะตายแล้วอะอีกทีเดียวอะ
เฮียเอสเทลโดนกูตีตายนี่ถือว่ากระจอกนะเนี่ย
เยอะ
อย่าเลยอะไร
เหี้ยไม่ธรรมดาวะ
โอ้โหเหี้ย
ปกติปกตินี่ตีไม่ตายด้วยโดนตีตายนี่
สามสิบสาม
แม่จิตใจออกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูตายก่อน
โอเคมันแตกแล้ว
ยังเหรอท็อป
แตกแล้วเพิ่งแตก
นะกูแม่ง
นะกูพยายาม
เฮีย
เออนะกูแม่งพระใหญ่ยามว่ะ โคตรพระใหญ่ยามเลยอะ
เอาดาบเอาดาบ finish เลย finish เลย สวย
ขอให้โดน
โอ้หวย
ขอให้โดนเท่านั้นแหละเอาปอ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 
กูกลัวกูกลัว
หมา
จัดลอง
เก๋สัตว์
เฮียคนโคตรเฮียเลยสัตว์
ไปทำไมล่วงในสัตว์
อีปีสปอร์ตโย
โอ้โอ้โดนล็อกอื้อหืออีเคมิโกะ
เอ๊ะเหมือนกูฆ่าเยอะนะสิบหกตัวเองเหรอเนี่ย
โอ้ตัวติดเบอร์สิบสอง
อุ้ยโดนฆ่าไปตั้งเยอะฆ่าตายแค่สิบสามตัวเองเหรอเนี่ย
โอ้ถือว่าตายน้อยเนี่ย
อย่างว่า เห็นทุกคนปวดคิวไง
เออเออเออ
ไหนวะพี่เทพเล่นตัวอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า เอ้า
ที่ถามเพราะว่าไม่ไม่เห็นชื่อตัวอะไรเลยในวอ
กูก็งงเหมือนกันว่ามันไปชื่อกูไปไหน
แรงนะเฮียแรงนะ
เออแรงนะไอ้หน้าหี นี่ นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังมา อืม
ระเบิดระเบิดระเบิดมาระเบิดมาระเบิดฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยแวนน่ะตายตายแล้วฟูอ่ะ
เออไอแวนตายแล้ว
ฟูอยู่ข้างใน
เออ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 อีเวนคนละทีม
เก่งก็
กูตาย
ตู้
โอ้เฮียแม่งเอ้ยพยายามว่ะ
เออพยายามแล้ว
แง้มไปทายสิบแปดตัวจากไหนวะน่ะ
เขาเอาปั้นอยู่
วอนี้เฮียนินน่าจะมันชิบหายเลยเนี่ย
โอ้โหส่วน
มันก็เฮียแล้วว่าไม่มีอาชีพไหนมัน ถ้าไม่ใช่พินแบบ time machine อ่ะ
มันมือเลยสัตว์
อีเฮีย
พินแผ่นเก่า
ใส่เบิร์ดหมอไอ้
เออพินแผ่นเก่าไอ้เหี้ยพิน time machine อยากได้ time machine ว่ะ
ไอ้กี่ข้างหลัง
เออเออหันอยู่ โอ้
อื้อหือไม่แดงว่ะ
ปานครบไปหวัน
โอ้
เป็นบอลที่ครับพี่
ไอ้เต่าเห็นกูป่ะกูเห็นมึงกูช่วยเองนี่
พี่พี่โซหม้อหมดปะนะ
เฮ้ยมึงก็เกิน ว่าแต่กูกดหม้อมาวะเนี่ย
ไม่รู้มันกดหม้อหรือเปล่า ไม่รู้หม้อหมดหรือยัง
โอ้โหไอ้ซ่าแทงกูโดน
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้โหข่วยไอ้แบกไอ้สัตว์
งงมันแก่ตาแตกไง
ระเบิดไข่
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อระเบิดเราแหละ
คิดไปเอง
เนาะ
โอ้โห
เย้ยพยายาม
ธนูยิงกูหลังแด้เลยไอ้เหี้ย
โอ้โหมีมีเยอะมากตัวมีไล่บ่อยมาก
โอ้โดนล็อกขวยหนาไอ้เหี้ย
แม่งมิแม่งอยู่ทุกพื้นที่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนแม่มาเสริม มันจังหวะดีจังไวะไอ้เหี้ยแม่เนี่ย
ไม่ใช่มันจังหวะดีมันมียื้อ
ไม่ใช่เยอะไอ้เหี้ย
เว้ย
โอ้โห
เดี๋ยวมึงเจอนางไม้แน่กูบอกให้นั้นแหละ
ไม่ใช่บุษบาอ๋อแม่แม่แม่นางไม้
นางไม้นางไม้นางไม้
เจอแน่นางไม้แบบดูโออ่ะ
นึกว่าเกมบั๊ก
ไม่รู้ซะแล้วว่าเป็นไงไอ้สัตว์
นึกว่าเกมบั๊กที่ไหนได้มีสองคน
โอ้ย
กูนี่กูนี่โดนยิงจนพุนมาก่อน
เออ
เล่นไงสองตัว
นางไม้สองตัว
ไอ้สัตว์นางไม้สองตัวเหี้ยเห็นตอนแรกกูนึกว่ากูตาฝาดหรือเปล่าวะ นี่กูนึกว่า
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยเออ
ต้องทำร่างทำเว็บนะเพื่อน
อาชีพเดียวกันชื่อเหมือนกันนะ
นี่
เว้ยเมหีหมาไอสัตว์ที่ก็ไม่ติด
มีโกรธหรือเปล่าที่พี่ไม่ติดอ่ะ
อ๋อเออมีมี เดี๋ยวพูดถึงเมย์กูติดมาไอ้สัตว์
แม่งเกิดมาก็ตายเลยเกิดช้าแล้วนะ
ธรรมดา
ไอ้เหี้ย
นี่เตียวอยู่ในบ้านปั๊บมาดิกูปรับมึงอ่ะ
อืม
แม่ง
โอ้โหเฮียลุมขนาดนี้ถ้าไม่ตายนะไอสัตว์ กุศบาตายเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เอ้ย
เยอะเท่าไหร่หรอยี่สิบสามเอง ยังไม่ได้เป็น team leader จ้ะ
โอ้โห
เออ
ไม่ใช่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 
ยากิโซบะ
เหี้ยปั้นแรกตายจริงด้วยว่ะยอดเลย
สวยปั๊บ
อ๋อพี่เทพเล่นพี่เทพเล่นพินเหรอ
สวยสวยเพื่อนสวย
อ๋อนึกว่าเล่นมิโกะ
ไอ้หลามไอ้เหี้ยกูล็อกอยู่ฟินิชแจ็คอ่ะสวยเอาโฟนนี้ไอ้เหี้ย
กูก็พยายามอยู่เนี่ยพี่
โอ้โห บึมบัม
โอ้ย
พยายามแล้วว่ะ
โอ้โหโดนเอ๋อ
เหี้ยลองถ้าวอแม่งเยอะอย่างนี้ทุกวันนะมึงเอ้ยเหี้ยไม่ต้องเล่นเหี้ยหลุด
กูนอนเลยอ่ะ
นอนยาวเหรอ
เออไม่ตื่นมาอีกเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์
เกิดบอกให้หน่อย
ไม่ก็มันดีนะ
เออก็มันดีนะ
มึงลองมาเล่นมิโกะ
แล้วจะแล้วแล้วจะไปเล่นพินก็ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยไม่เหมือนสมัยก่อน
เออ
ธนูอะน่าจะโอเคใช่ปะ
เกิดบอกให้หน่อยบอกให้หน่อยเกิดบอกให้หน่อย
ธนูได้ธนูได้
นึงนึงเอาหมัดเคี้ยนี่ก่อนหมอหมอ อ้าวเฮียเกิดปุ๊บโดนเฮียนี่ซอยปั๊บ
ไม่กูแก้หมอกูอยู่
โอเคโอเค อะไรหมดวะ
เหี้ยวะ
ตัดเอ้ย
ไอ้ ไอ้ไอ้โซ่เกิดหมอที่โซ่
กันแล้วครับอยู่ฝั่งขวา
มาฝั่งซ้าย เอ้ยมาฝั่งขวาถูกแล้ว
อ๋อโอเค
เอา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 ไอ้แจ็ค
เบมนะเบม
อ๋อ
เออเบมนะโซเขาทำถูกแล้วนะมึงไปว่าเขานะ
ก็หยอกเล่น
โอ้โหเหี้ยอีดีมตีกูสี่หมื่นห้า
ไงอะไร
ปกติ
เซตโต เซตโตโดนกูเซตหยอกไง
เฮ้ย
กินหนาไอ้ตัดกูขอไล่ตีมั่งหน่อยนะ
เฮ้ยดาบในบ้านอ่ะข้างหลังอ่ะฮัลโหลหัวไหล่
เทวรักษ์กูไม่ช่วยนะ
ระเบิดให้แล้วระเบิดให้แล้ว
มึงกับมัน กูตีไม่ได้ว่ะทำไมวะเนี่ย
ไหนระเบิดไม่มีระเบิดนะพี่แป๊ะ
โอ้ย
มันแก้ก็มันแก้ไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็แก้ก็อะไรได้เนาะ
ไอ้สัตว์
โอเค
เออ
ไม่เยอะอย่างวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนควบคุมโทร
ถอยมา
ศัพท์ไอ้สัตว์เกมหมาไอ้เหี้ย
ถามดูเฉย
อ๋อ แต่ไม่เห็นจะเข้าถึงการระเบิดที่อะไรเลย
ไม่โทษเกมวะไม่โทษมิโกะ
ไม่ใช่
ได้ออกเกมแม่งเลย
ภาพกูบั๊กไอ้เหี้ยที่กูโดนเนี่ย ตัวกูอยู่หน้าบันไดไอ้เหี้ยแต่ว่า ไม่งั้นกูฆ่ามันก่อนแล้ว
ทำไมรู้สึกว่ามันยกไม้มันมันรู้สึก
สามตัวที่ปั้นเรา
มันเหนื่อยจังเลยวะ
มันเหนื่อย
ไม้มันหนักไง
ออกมามันหนัก
จะติดโรคทีแบบเหนื่อยจัดเลย ไม้หนักตายตลอดเลยให้ติดโรคสักครั้ง
ไม้มันหนัก
กด skill ผิด
กูเอาอย่างให้มึงดู
อยู่ข้าวนะอยู่ข้าวนะ
กูก็ว่างั้นแหละ
โอ้โหไม่มีท่าวิ่งโคมไม่ได้นะไม่มีท่าวิ่ง
อืม
นี่ไงกูพยายาม
การยกไม้สองมันเหนื่อยจริง
หืมติดบวกสิบสองเฮียไอโพในบ้าน
โอ้ห่วยเอ้ย
ๆโอ้มันทำไมแสงดีไม่มีอ่ะ
มันมันมีมันเปิดได้พี่แป้งในตั้งค่า
ไม่หมายถึง เราก็มองไม่เห็นแสงเขานี่หรอ
อืมถ้าปิดไว้อะ
แค่คนเดียวอะนะ
จ้ะ
ว้าว
ก็ดีนะ
เออ ไม่เป็นภาระของสังคม
เนาะ
เอ้ยเป็นงั้นไป
ไม่หมายถึงแบบเวลาแบบมันแหลกไง
อืมน่ามีปิดหนึ่งจุดสองคนอื่นด้วย
ก็
ใช้โปรแกรมปิดดีไง
แต่ไม่เห็นของโพคนเดียวที่ไม่เปิดไม่ใช่หรอ
เห็นเขาพวกของธรรมะหรือเปล่า
ธรรมะคนอื่นเห็นนะยกเว้น
สีอะไรสีสีทองอะเหรอ
หรือว่าปิดวะ
ตีทนได้
เออหรือบางปิด
อ๋อ
น่าจะปิดแหละอ๋อปิดเองโทษโทษไม่ดิดีแสนก็เห็นอยู่เอ้ยพี่ดีแสนดีหนึ่งจุดห้าวะ
ที่บวกสิบสองไอ้เหี้ย
ยังยังตกลงกับตัวเองไม่เสร็จเลยแป้ง
ไม่ได้เล่นเกมเออเออถ้าเกิดว่า
ไอ้เหี้ย อะไรวะ
ดีสองมันปิดไม่ได้หรอไอ้ยมันปิดเองได้อะอย่าอย่ามาฆ่ากู
เออ
เหี้ยโคตรมันเลยสัส
ว้าวหมดเวลาพอดีเลย
เฮ้ยขอเวลาสิบนาทีมาลงเฮ้ยเฮ้ยอีกเจ็ดนาทีอีกเจ็ดนาที
ลงอะไร
มันแกลงลูก